ไปช่วยเหลือกันต่อนะฮะจากทหารไปเรื่องของการจราจรกันบ้างนะฮะในพื้นที่ของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะตอนนี้มีหลายจุดที่น้ำเริ่มลดลงแล้วนะฮะพี่น้องประชาชนก็ออกมากันเยอะเลยนะทั้งมาจับจ่ายซื้อของเพื่อที่จะไปเตรียมพร้อมกันก็ดีนะฮะหรือว่ามาติดต่อต่างๆฉะนั้นนะฮะการสัญจรนะฮะวันนี้นะฮะดิฉันผ่านเข้ามาหลายจุดถนนก็ติดขัดกันพอสมควรนะฮะทางรายการก็เลยได้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสนทนากันนะคะหลังจากจบรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ระดับน้ำในเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเริ่มลดระดับลงแล้วทำให้ประชาชนเริ่มออกจากบ้านด้วยการสัญจรทางถนนมากยิ่งขึ้น วันนี้ปริมาณรถที่สี่แยกคูขวางหนาแน่นกว่าวันที่ผ่านๆมาทำให้ตำรวจจราจรต้องประจำจุดตามแยกเพื่อให้รถสัญจรคล่องตัวมากยิ่งขึ้น พันตำรวจโทเอกวิทย์เกิดสิริรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองนครศรีธรรมราชให้ข้อมูลว่าถนนบางเส้นในเมืองรถเล็กควรหลีกเลี่ยงพร้อมกับต้องศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางทุกครั้ง
การปิดการจราจรนะครับถนนซอยนะครับถนนซอยทุกเส้นเนี่ยเราปิดทั้งหมดนะครับเพราะว่า จะมีผลกระทบ ยังมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่นะครับก็ประมาณสัก30เซนติเมตรระดับน้ำเนี่ยอาจจะไปกระทบกับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้นะครับในการสัญจรก็จะให้เฉพาะ เรือหรือการเดินเข้าออกในตรอกนอกซอยเท่านั้นนะครับยังไม่อนุญาตให้รถเนี่ยสัญจรได้นะครับ
ส่วนถนนมุ่งหน้าเข้าเมืองนครศรีธรรมราชจากแยกคูขวางปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรรถสูงสามารถสัญจรได้ แต่ทั้งนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากที่รถวิ่งเข้ามาในบริเวณเนื่องจากมวลน้ำเป็นคลื่นกระทบกับประตูและตัวบ้านจนได้รับความเสียหาย แม่ค้าคนนี้ให้ข้อมูลว่าเธอนำกระสอบทรายวางตั้งไว้กว่า 10 ชั้นเพื่อป้องกันคลื่นน้ำที่จะเข้าบ้านแต่ในช่วงกลางคืนยังมีรถที่วิ่งเข้าออกใช้ความเร็วน้ำจึงทะลักเข้าร้านค้าจนได้รับความเสียหาย
ถ้าเกิดว่าเขาขับแบบเบาๆไม่เป็นไรแต่บางคันเขาเหยียบคันเร่งแรงกลัวน้ำกลัวรถจะดับแต่คลื่นมันมาคลื่นใหญ่ๆอะมันก็กระเด็นเข้าในร้านหมดอะค่ะ ค่ะมันก็โดนน้ำโดนอะไรต้องคอยเช็ดคอยอะไรกันอยู่ค่ะ
จากการสำรวจยังพบผู้ประกอบการร้านค้าถึงแม้จะปิดร้านไปแล้วแต่ยังคงต้องเข้ามาดูระดับน้ำและขอร้องให้ผู้ที่ขับรถชะลอความเร็ว
เวลารถวิ่งน้ำมันก็จะกระเด็นเข้ามากระเด็น เข้าไปด้านในครับ มันก็กระแทกประตูพวกนี้ครับแล้วเราก็ต้องดูดออกดูดออกถ้าเราไม่ดูดมันก็ท่วมเข้าในร้านครับผม ต้องให้รถเบาๆนิดนึงครับ เป็นรถยนต์นะครับแต่บางที เขาอาจจะจำเป็นก็ได้นะเราก็ว่าเขาไม่ได้แต่เราพยายามให้เขาเบาไว้ครับให้ขับช้าๆหน่อยอะไรพวกนี้
ผู้ที่ต้องการทราบข้อมูลใช้เส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีน้ำท่วม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช โทร 075-341-030 ตลอด 24 ชั่วโมง ธิดารัตน์ อนันตรกิติ ไทย PBS รายงาน